ผู้ที่มั่งคั่งเป็นโภคทรัพย์ บทบาทการแสดงของนางเอกปวันรัตน์ ลูกอ่างทองรับบทบาทเป็นวันเพ็ญ และติดตามมาด้วยคุณหนูเดือนแก้วสิมนคร มาในบทบาทของวันดี ติดตามมาด้วยคุณหนูมาตา ลูกอ่างทองรับบทบาทเป็น วันพระ ร่วมด้วยกระต่ายทอง285รับบทเป็น วันเบาๆ
ชีวิตผูกพัน เจ้า วันเพ็ญ หัวใจ หนักแน่น หนุ่มนั้น รักบอกไว้ พี่ ใจ มัน จะเปรี้ยวจะหวาน ฝากไว้ หัวใจ คอยอ่อนอ้อย รักเขาเสียจริง หมดใจ แม่สาววันนี้ คอยดู คอยจับคู่ให้เขา คอยสอดส่อง เรื่องน้องสาว คอยจับคู่เขา รักให้ เป็นคนดี มีจุดเด่น จิตใจเยือกเย็น เยื่อใย ชีวิตของสาว สุขนัก พ่อ
หรือก็รักมากล้น ไม่เคยจะมนมองไม่ หากได้เป็นสาวแล้วสวยสักครั้ง จะเอาเงียงตามอย่าง ยิ่งไทย ขอบคุณนะคะ
กราบพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณพระนาใจดีนะคะ
พอขึ้นลอ ลงเลย
ขอบคุณนะคะเอ้า โอ้โห ขอบคุณมากๆนะสำหรับ รางวัลน้ำใจนะคะจากคุณแม่ตุ้ยบุญชูแล้วก็ คุณพ่อดาวใจดีที่เดินทางมาจากเขายายเตี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะ สาวเอวันเพ็ญค่ะ
สำหรับฉันเองวันดีค่ะ
สาวเอวันพระค่ะ แล้วเธอละจ๊ะ
วันเบาๆจ้า
อ๋อวันเบาๆ นี่ยังมีพ่อกับแม่ รักและก็ตามใจเราทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ก็ใช่เลยสิ
แต่ว่าพ่อฉิงเขาเกลียดที่สุดก็คือคนจนฉันไม่สนใจหรอกนะพี่จะยากดีมีจนยังไงก็คนเหมือนกันฉันรักมากที่สุดก็คือพี่ไพวันทุกๆวันนะต้องนัดเจอกันแต่วันนี้ฉันอยากจะไปที่ตลาดเพราะว่านัดเจอกับพี่ไพวันเอาไว้จะทำยังไงดีนะจ๊ะพี่
จะไปที่ตลาดอย่างนั้นเหรอ เป็นโอกาสที่ดีเลย วันเนี้ยพ่อสั่งให้พี่ไปที่ตลาดไปซื้อกับข้าวกับปลาก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิทางนั้นพวกเราทั้งสี่คนรีบไปตลาด
จ้าไปด้วยกันเลยนะพี่นะ
ไปสิจ๊ะจะได้ไปตลาดแล้ว
ไปด้วยกันนะพี่ ใจ ก็อยากจะรักแต่ว่าใจนะ รักไม่แน่นอนกลัวเธอจะหลอกจะหลอน รักจะจร จากใคร เพราะรักฉันอยากจะรู้ ว่ายอดชู นั้นอยู่แห่งไหน วอนเธออย่าด่วนจากไกล รักไม่คลายจากกัน